สวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามชมในรายการเล่นไปบ่นไปทางช่อง Saviour Entertainment ใน YouTube นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของเกม Call of Duty Advanced Warfare ในโหมด Multiplayer ก็ก่อนหน้านั้นเราพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ บางคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย พูดทำไมนะทำไมไม่พูดแบบภาษาไทยบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าบางคนก็ชอบเล่นเกมนี้เหมือนกัน มาครับ คลิปนี้เรามาพูดแบบภาษาไทยบ้างดีกว่า แน่นอนครับว่า
Team Deathmatch.
ปืนที่ใช้คือ Bal สองเจ็ด Bal สองเจ็ด เป็นอะไรที่แบบว่าฟินมากครับ แล้วคลิปนี้ก็คือคลิป Bal ยี่สิบเจ็ด for the win มันจะ for the win สักแค่ไหน มาดูกันครับ โอเค มา starting แล้ว ว้าว yeah แน่นอนก่อนเราต้องแอบอยู่ตรงนี้ครับ ต้องรอศัตรูมาแล้วเราก็แอบยิง มันมาหรือเปล่า รู้สึกว่าถ้ามานะครับ อ้าว ใครแม่งแย่งซีนวะเดี๋ยวซูมบ้างอะไรบ้างครับ โอ้สิงโตนำโชคครับ แย่งซีน โอ้ยเย่เย่ สกีชูเตอร์เอเวเจอร์เราก็ได้ kill บ้างอะไรบ้างเอ้ยโอ้โหเอาโดนยิงซะงั้นอะไรวะ มาครับ เราไม่ย่อท้ออยู่แล้วโอ้ยสะดุ้งอะไรวะทำไมมันยิงแบบโคตรแม่นเลยวะ มันมาตรงนี้ครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โหมันไปมันไปตรงนี้แล้ว เอาไงต่อ ขึ้นไปครับ เราต้องแอบยิง โอ้โหมันมา มันแบบอะไรวะทำไมเราเป็นศพซะงั้นนะโอ้โอ้ยตายแล้วมันมันจะไม่ for the win แล้วใช่ไหม ต้องดูตอนต่อไปครับอ้าวเย่มันต้องมาครับ มันมันมาอะไรไหมไม่มาเลย เอ้ยโผล่หัวมาหน่อยดิ อยากจะฆ่าบ้างอะไรบ้าง อยากกินลูกใจไหมเย้เย้หนึ่ง kill แล้ว ต่อไปครับเฮือ reload เรียบร้อยแล้วใครจะไปอะไรไหมฮัลโหลเออเจอแล้วเจอแล้วไม่เอาแม่งเดี๋ยวเป็น assist เนี่ยอะไรนี่เดี๋ยวฟอร์โบไม่ได้เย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 ้สองอ้าคุณตีหนูแม่งตายอีกแล้วแม่งมันจะ for the win อย่างที่สมชื่อไหมเนี่ย มาครับ เราขึ้นไปเลยอุ้ยอุ้ยอ้าวไม่ใช่แม่งเหมือนพวกแกงไอ้ไงของจริงอยู่นี่ครับเย้หนึ่ง kill แล้วว้าวเย้ double kill triple kill payback Savior ยิงโอ้โห you be ready แล้วครับคุณพี่เอา Kid Slayer Avenger Battisti โอ้ยโอ้ยเปิดครับเปิดไม่เป็นไรมาเออเออไปตายซะเย้ ได้ remove turret แล้วว้าวเย้เนี่ยเจ็ด kill ได้ห้า kill streak ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ฟินมากเลยมาก เราต้องใช้นี่ครับ ต้องเจอ sentry gun ตายตายมึงตายไปเลยเย้ มึงมาได้ไหม โอเคมึงมาได้ไหม โอ้มาดีๆอยากตายมาใช่ไหม วายมึงมา มึงตายเลย โอ้ยแม่งแย่งคิวอีกแล้ว ไอ้เสียพวกนี้ เฮ้ยมึงอยากตาย โอ้ ไม่มึงมาดีๆวาย ไอ้เสียแม่งไอ้โดนนรกมึงตายตายโอ้ไม่ตายเลย โอ้ยแย่แย่มึงตายตาย โอ้ยอะไรเงาวะ มึงมาได้ดิ มันก็พังเรียบร้อยแล้วโอ้ไม่ได้คิวเลยอะไรวะเจอแล้วมันอยู่ข้างบนนี่เองตายตายตาย yeah kiss later พี บี แอล ที มีอะไรอีกไหม Steel Shooter โอ้โหเป็นอะไรที่มันมากครับมันเริ่ม for the win แล้วยังไม่ตายเลยตอนนี้ มา ต้อง reload บ้างอะไรบ้างครับเพราะว่ากระสุนใกล้มันมันไม่ใกล้อ่ะมันหมดจริงๆมันอยู่ข้างบนรู้รู้สึกว่าเราเจอแล้วครับแต่แม่งอุ้ยสะดุ้งขี้ใครแม่งยิงมาโอ้โห เห็นเราเป็นอะไรอยู่ก็แบบสาดน้ำแดงเฉยเลย มาแล้วครับมันมันจะต้องอยู่ตรงแถวๆนี้แน่ๆอาจำโอ้ยจะมาทำไมวะ โอเค อยู่ไหนเอ่ยเอื้อเอื้อเออ เอออะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยแอบยิงเหรอให้ตายดีครับ จะเอาไงวะ เฮ้ยมันมันต้องมาตรงนี้มันต้องเย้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 โอ้ย ไอ้เชี่ย เอ็ม ยู เอ วี ครับ แม่ง เอาอีกแล้วโอ้ยมันมาอีกครับมันมาแล้วเฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วโอ้เอาไงวะอ้าวไอ้เชี่ยแม่งกุนตีนว่ะ ต้องระวัง Thunderbird ครับอันตรายมาก ต้องแอบก่อนต้องแอบก่อนแม่ง Thunderbird นรกไอ้เชี่ยมึงยังแอบยังเห็นอยู่นี่เหรอเนี่ยโอ้อะไรวะ มันมันเริ่มจะไม่ for the win แล้ว อุ้ยอะไรวะเฮ้ย แล้วจะต่อยกูอ้า ไอ้เชี่ยมึงยิงกูอีกไอ้ Thunderbird หัวเคิร์ดเนี่ย โอเคครับมันมาตรงนี้มันโอ้ยมันมาตรงนี้แล้วโอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย วาย กุนตีเหรอแม่ง yeah Ski shooter come back come back ก็คือแบบว่าเนี่ยโดนต่อยเข้าไปครับ ซักกะพันเข้าไปเลย จะมาอีกไหม เราจะเย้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  triple kill โอเค เฮ้ย รู้สึกว่าเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ มันนั่นไงเย่เย่เจน killer you're ready yeah โอ้อาคุณตีหัวแม่งอยู่ก็ยิงเฉยเลยไอ้พวกนี้นี่แบบเออเจอแล้วจริงๆทำไมมันเร็วจังวะ เป็นอะไรที่งงมากครับ อยู่ดีๆก็ตายซะงั้นเย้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 ได้คิวแล้ว สุดยอด ใครจะเป็นศพรายต่อไปโดยน้ำมือของข้าต้องติดตามชม เร็วๆนี้ มาดูครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้คิว คนสุดท้ายในฝ่ายเรา บูมบูมบูมโห คือดูจากเสียงครับ มันมันนั่งขี้อยู่ข้างบนมันนั่งขี้อยู่ข้างบน แต่ว่าเราเสียเปรียบครับ เราต้องแอบบ้างอะไรบ้าง Taking advantage ครับ เรา taking advantage แล้วเหลือหนึ่งตัวเท่านั้นหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว ใครจะเป็นผู้โชคดี กี้อยู่ไหนวะเราจะคิวคิวโหเราไม่ใช่ผู้โชคดีนะครับ
I knew we hired you for
<laughs> โอเค อะไรเนี่ย โอ้ยแม่งรู้แม่งมวยโค้งกว่าในที่สุดก็ฝ่ายเราก็ชนะนะครับ สกอร์เรานะครับ เรา kill สิบหก death สิบเอ็ด มันก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ดีเกินไปและไม่ได้เลวเกินไป ก็ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับบาร์ทเวนเซเว่น สำหรับพานี้ครับก็สวัสดีครับ